คุณผู้ชมคะธารน้ำใจของคนไทยค่ะยังคงหลั่งไหลช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะโดยโครงการกองทัพบกโดยททบรวมใจเพื่อชุมชนยังคงเดินหน้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกรับมอบเงินบริจาคจากพลอากาศเอกสมชัยพลพงศ์ผู้แทนชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะทำงานชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทยตามโครงการลูกเสือร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อบริจาคเงินสมทบทุนเข้าโครงการกองทัพบกโดยททบรวมใจเพื่อชุมชนจำนวน สี่หมื่น บาทสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อส่งมอบให้แก่ชุมชนต่างๆตามวัตถุประสงค์ของโครงการกองทัพบกโดยททบรวมใจเพื่อชุมชนสำหรับชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทยเกิดจากการรวมกลุ่มของลูกเสือจิตอาสาที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่หลักนอกจากนี้ค่ะยังเป็นตัวอย่างต้นแบบให้แก่ลูกเสือจิตอาสาและเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีจิตสาธารณะบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมค่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งของของลูกเสือนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นชมรมของลูกเสือ สี่ท่อนแห่งประเทศไทย การมาวันนี้ก็เพียงแต่ว่า ทำตัวให้เป็นประโยชน์ตามคำปณิธาน ของลูกเสือที่ว่าข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อครับ คณะของเรานั้นก็ นอกจาก ได้มาช่วยเหลือในเรื่อง โควิดซึ่งในขณะนี้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับเราก็อยาก จะเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชนและน้องๆของลูกเสือทั้งหลายว่า เราจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อจึงได้มาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันครับ
นอกจากนี้นะคะที่สุเหร่าบ้านดอนเขตวัฒนาพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมกับคณะผู้บริหารททบห้าและคุณหลินเหวยประธานคณะกรรมการบริหารสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนและตัวแทนจากเพจเส้นได้ เดินทางลงพื้นที่ไปมอบข้าวกล่องจำนวนสามร้อยกล่องค่ะพร้อมกับน้ำดื่มสนับสนุนโดยห้างโลตัสและสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนนอกจากนี้ยังมีไอศครีมครีโมสนับสนุนโดยบริษัทจอมธนาจำกัดรวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ซึ่งก็จะมีทั้งชุดพยาบาลเจลแอลกอฮอล์สนับสนุนโดย บี เอส ซี Honey V โดยบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนหน้ากากอนามัยสนับสนุนโดยบริษัทไทยฟ้า สองห้าหนึ่งหนึ่ง จำกัดครอบครัวคุณสุชาติเศรษฐีวันรวมไปถึงสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนเครือเจริญโภคภัณฑ์และพันธมิตรในโครงการกองทัพบกโดยททบห้ารวมใจเพื่อชุมชนค่ะเพื่อนำไปมอบให้กับชุมชนสุเหร่าบ้านดอนเขตวัฒนา ซึ่งก็มีนางสาวสุชิราศิลานนท์ผู้อำนวยการเขตวัฒนาและนายประเสริฐนิยมรองประธานชุมชนสุเหร่าบ้านดอนเป็นผู้รับมอบ ที่เขตวัฒนานะคะมีศูนย์พักคอยเพื่อรอการส่งต่อเนี่ยหนึ่งที่ด้วยกันนั่นก็คือที่ศูนย์พักคอยโรงเรียนสุเหร่าบ้านดอนที่นี่รองรับผู้ป่วยได้แปดสิบห้าเตียงค่ะที่ผ่านมามีผู้ป่วยติดเชื้อเข้ามารับการรักษาที่นี่สองร้อยรายนะคะขณะนี้ทุกคนหายกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ ส่วนชุมชนสุเหร่าบ้านดอนนี้ต้องถือว่าเป็นชุมชนแออัดขนาดใหญ่นะคะเขาจะอยู่รวมกันบนพื้นที่สิบห้าไร่สิบห้าไร่นี้อยู่กัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนมีพี่น้องประชาชนหรือว่าประชากรอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนซึ่งก็นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ทางทบวห้านะคะแล้วก็ทางเส้นได้นะคะมีความรู้ มีความรู้สึกและห่วงใยกับชุมชนนะคะซึ่งในชุมชนพี่น้องเรามีสิบหกชุมชนนะคะเรารักใคร่กันทุกชุมชนนะคะเราก็แบ่งปันซึ่งข้าวนะคะของส่วนต่างๆข้าวอาจจะแจกชุมชนสุเหร่าบ้านดอนเลยแต่ของอย่างอื่นบางครั้งเราก็แบ่งตามชุมชนต่างๆนะคะเพราะว่าเขตเรามีสิบหกชุมชนนะคะก็มีความรักใคร่กันนะคะรู้สึก ขอบคุณในน้ำใจของททบห้าเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สำหรับโครงการกองทัพบกโดยททบห้ารวมใจเพื่อชุมชนจัดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายอาหารกล่องและสิ่งของใช้จำเป็นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตและชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานคร ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านอาหารของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ขณะเดียวกันการจัดหาอาหารเพื่อแจกจ่ายให้ยังชุมชนต่างๆก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารให้มีรายได้ในช่วงนี้ด้วยซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วและทันต่อความต้องการของประชาชน ส่วนอาหารกล่องและน้ำดื่มที่นำไปมอบให้ในพื้นที่เขตชุมชนนั้นส่วนหนึ่งค่ะททบห้าได้รับการสนับสนุนมาจากสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนและหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมการสนับสนุนช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยให้ททบห้าเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือไปยังประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามค่ะกองทัพบกโดยททบห้าและองค์กรพันธมิตรยังคงเดินสายลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางนี้ทางททบห้าค่ะขอขอบคุณจิตอาสาภายในพื้นที่สมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีน บี เอส ซี Honey V โดยบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนคุณสุชาติเศรษฐีวันและครอบครัวบริษัทไทยฟ้าสองหนึ่งหนึ่งจำกัด ไอศกรีมคีโมโดยบริษัทจอมธนาจำกัดห้างโลตัสและเพจเส้นได้มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางททบ ห้า เองก็มีความห่วงใยกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ จึงได้มีการร่วมมือกับพันธมิตรวางระบบอุปกรณ์ช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดภายในอาคารค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ทางเดินเข้าประตูเลยนะคะ จะมีการพ่นน้ำยา เดินเข้าลิฟต์ไปก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ ส่วนในห้องประชุมเองก็จะมีแสง ยู วี ซี โดยมีการทำการทดลองติดตั้งระบบอุปกรณ์ใช้จริงภายในอาคารของททบ ห้า แล้วค่ะททบ ห้า ขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการลดการระบาดให้เร็วที่สุด ท่านไหนที่สนใจ บริษัทไหนสนใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 ค่ะ